สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ EP นี้ก็ยังอยู่ในเครื่องมือช่างเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมารีวิวเจ้าตัวสว่านไร้สายนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มี 3 ระบบในตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในราคาแค่4ใบแดงมีทอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแกะออกจากถุงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือทุกตัวที่มากับแพ็กเกจนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ผมได้รีวิวเจ้าตัว ไขควงไฟฟ้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีป้ายอะไรเนี่ย อันนี้เครื่อง มือช่าง และเครื่องมือการเกษตร อ้าว เป็นการเกษตรได้ด้วยเหรอ อ่ะโอเคนะครับ นี่คือหน้ากล่องนะครับ ก็จะมีความหนามากกว่าเจ้าตัวที่ผมรีวิวไปตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับ ความหนาก็ ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันปกป้องไอ้เครื่องใหญ่เนาะ โอเค เปิดดูพร้อมกัน แน่ ว้าว โอเคนะครับ ก็ สำหรับเจ้าตัวสว่านไร้สายตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Hory นะครับLithium Electronic Tool นะครับ Operation Introduction นะครับ ของเจ้า Lion นะครับ แล้วก็ยี่ห้อของสว่านจะเป็น Hory นะครับ ตัวนี้ในราคานะครับ4แบงค์แดงมีทอนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันถูกช่วงของคนที่มีแอปพลิเคชันแล้วก็สั่งซื้อบ่อยนะครับ จะถูกโปรนะครับ จะได้โปร เหมือนเดิมครับ เจ้าตัวสว่านตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ นะครับ แถมมาให้นะครับ ก็มาดูด้านบนกันก่อน จะเป็นลูกบล็อกนะครับ เบอร์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่บล็อกเล็กจนถึงบล็อกใหญ่ อันนี้ก็เราก็สามารถไปใช้กับตัวของเจ้าตัวสว่านน้อยนั้นได้นะครับ ส่วนของเจ้าตัว ตัวหนอนนะครับ จะสั้นกว่าตัวที่เป็น ไขควงไฟฟ้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกบล็อกตัวนี้นะครับ ไม่เป็นไร ก็จะมีในส่วนของลูกบล็อกนะครับ มีหัวประแจนะครับ แฉก แล้วก็แบนนะครับ มีบล็อกหกเหลี่ยมต่อนะครับ แล้วก็มีหัวสว่านนะครับ เป็นแบบเจาะไม้แล้วก็เจาะเหล็กนะครับ ส่วนเจาะปูนยังไม่เห็น นะครับ อ๋อ เจาะเหล็กมันจะออกสีเหลืองๆเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเจาะปูน แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเจาะไม่ได้หรอก เพราะว่า มันไม่น่าจะแข็งแรงพอนะครับ ถัดมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 12 โวลต์เดี๋ยวนะ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ 1,000 มิลลิแอมป์ ตัวนี้จะใช้ทั้งไฟ 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ Lion Charger แล้วก็มีลูกบล็อกตรงนี้ ที่มันหลุดออกมานะ นี่ครับ ในชุดก็จะแถมเป็นเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ 198V F Max R XR Lion 2.0 นะครับ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรายละเอียดของเจ้าสินค้าผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ อันนี้ก็คือมารีวิวแบบคร่าวๆกันก่อน เจ้าตัวพระเอกกันบ้างนะครับ ตัวพระเอกนี่เขาห่อเป็นพลาสติกมาให้นะครับ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ค่อนข้างจะหนัก ครับ อันนี้คือเป็นของ Hory นะครับ แล้วก็การปรับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา ก็คือหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ถ้าเราจะหมุนอันนี้แล้วก็ในเรื่องของ speed นะครับ จะเร่งได้สอง speed นะ สอง speed 1 2แล้วก็ แต่ละนะครับ แต่ละประเภทนะครับ 3 ประเภทเนี่ยสามแบบเนี้ยนะครับ หมุนเจาะแล้วก็กระแทกเนี่ย มันจะ มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 25 ระดับนะครับ อันนี้ก็เวลาเราใช้งานก็ให้ ใช้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับ ถ้าเราหมุนเกลียวนะครับ เราก็ หมุนกลับมาตรงนี้นะครับ หรือว่าหมุนตะปูธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็หมุนกลับนะครับ แต่ถ้าเป็นกระแทกเราก็ต้องหมุนมาที่กระแทกนะครับ เราอย่าไปใช้ เวลากระแทกจะมาใช้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราใช้งานได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่แบตแล้วทำการดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวเจ้าแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ดูความแรง ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อาจจะไม่ใช้งานหนักนะครับ อาจจะเป็นใช้พวกงานทั่วๆไปได้นะครับ เวลาเราใช้โหมดกระแทกนะครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะดังตัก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 แบบนี้ก็คือมันเป็นแรงที่ใช้งานเยอะนะครับ แล้วเราก็หมุนกลับคืนมาเป็นตัวนี้นะครับ หมุนมาเป็นตัวเจาะนะครับ แล้วก็หมุนกลับมาให้เป็นตัว อันนี้เป็นหมุนน็อตธรรมดา นะครับมาดู แล้วก็ ปรับกลับมาเกียร์หนึ่ง ถ้าเป็นเกียร์2โอเคเลยนะครับ ก็ถือว่ากำลังไฟค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีอีกหนึ่งมีไฟนะครับ LED ส่องตอนกลางคืนเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของคุณภาพการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมขอพาทุกท่านไป ดูนะครับ ใน EP ที่หลังละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราก็รีวิวเจ้าตัว คร่าวๆไปก่อนนะครับส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับเจ้าตัว สว่านไร้สายนะครับที่มีกำลังแรงพอใช้นะครับในราคาแค่4ใบแดงมีทอนเนี่ยนะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับในกรณีที่เราจะเป็นช่างนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ ค่อนข้างที่จะครบครันแล้วก็ หรือคนที่ไม่ใช่ช่างก็อาจจะเป็นซื้อไว้ติดบ้านเผื่อมีฉุกเฉินเราก็สามารถที่จะหมุนเองได้โดยที่ไม่ต้องไปใช้พ่อบ้านหรือใช้ช่างคนอื่นนะครับมาทำให้ในกรณีที่เราอยู่บ้านคนเดียวก็สามารถใช้งานได้เพราะว่าผู้หญิงก็ได้นะครับผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับสินค้าเดี๋ยวผมส่ง ทิ้งลิงก์นะครับของสินค้าไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับในราคาแค่4ใบแดงมีทอนนะครับก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อ จะเป็นการให้กำลังใจแล้วก็ให้ ในการทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับจะได้ มีคลิปใหม่ๆนะครับมารีวิวท่านชมดูนะครับในกรณีที่ทุกท่านอยากได้นะครับท่านก็มาดูรีวิวเมื่อรีวิวเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่า เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนนะครับว่า คลิปนี้มีประโยชน์มากลองเข้าไปดูสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.